สื่อดังอาเซียนตีข่าวไทยไร้เหตุผลยกเลิกศึกชิงแชมป์เกมแรกสโมสรไทยในขณะที่โซเชียลเรียกร้องทบทวนใหม่ไหมเตะนัดชิงแชมป์ชนแชมป์หากทีมไหนไม่สะดวกลองปรับทีมอื่นขึ้นมาแข่งเพื่อมาตรฐานที่ชัดเจนในขณะที่ทีมชาติปานามาไม่มาแล้วตกลงไม่ได้ฟีฟ่าเดย์อดเจอช้างศึกคาดสมาคมหาทีมใหม่ลงอุ่นเครื่องด่วนส่วนเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนยืนยันจัดเต็มกองหน้าไทยดีขึ้นแน่ทั้งหมดนี้ติดตามไม่ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลบ้านเรานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่ข่าวข่าวที่มันออกมาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับต้องบอกว่าการแข่งขันในศึกแชมป์ชนแชมป์เนี่ยนะครับระหว่างบุรีรัมย์กับทางด้านของ True Bangkok เนี่ยนะครับหากว่ามันมีการเลื่อนเตะออกไปจริงๆเนี่ยนะครับมันอาจจะสามารถกลับมาทบทวนใหม่ได้ไหมเพราะว่ามีกระแสเรียกร้องออกมานะครับว่าอยากจะให้มีการจัดการแข่งขันแต่ถ้าหากว่าสองทีมนี้เนี่ยไม่สะดวกจริงๆอาจจะเปลี่ยนทีมไปเลยหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็อยู่ที่ความเหมาะสมแต่จะมีการทบทวนใหม่หรือเปล่านั่นเองนะครับที่แฟนบอลเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันมาเพื่อเป็นบรรทัดฐานว่าต่อไปมันจะได้ไม่ต้องยกเลิกถ้าไม่พร้อมมันก็เอาทีมอื่นมาเตะกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามตรงนี้กันนะครับส่วนเรื่องของกฎและกติกาใหม่อัปเดตในปีนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมมานะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับข่าวแรกครับเรามาดูกันที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับก็ก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากการประชุมสภากรรมการกันก่อนเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการนะครับนำข้อมูลนะครับมาเพิ่มเติมในเรื่องของการทำห้อง simulator ในการพัฒนากองหน้านะครับเอานี่แหละครับคือสิ่งที่เรารอคอยนะครับเพราะตุ๊กก็บอกว่าอยากให้มีการติวกองหน้าเยอะๆไม่ว่าจะเป็น simulator หรือว่าออกไปภาคปฏิบัตินะครับแต่ว่าถ้าหากว่ารู้หลักการแล้วรู้วิธีการทำงานรู้วิธีการเล่นในตำแหน่งกองหน้าแท้ๆเนี่ยมันทำแบบไหนอย่างไรเนี่ยมันคงจะช่วยยกระดับเกมของทีมชาติไทยได้แน่นอนนะครับล่าสุดครับเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนครับกรรมการกลางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับในฐานะโฆษกสมาคมก็ได้บอกด้วยนะครับว่าการที่มีห้อง simulator เนี่ยจะมีประโยชน์มากในการพัฒนากองหน้านะครับซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยเราต้องการซึ่งในต่างประเทศก็มีนะครับและก็ในไทยเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าบางสโมสรอาจจะมีก็ได้นะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าห้อง simulator จะเป็นเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นเพื่อพัฒนากองหน้าโดยเฉพาะเมื่อก่อนเนี่ยมีใช้ที่ประเทศเยอรมนีเป็นห้องจำลองการยิงประตู นะครับโดยกองหน้าเนี่ยก็จะมีจอสัญญาณแสดงไฟจุดที่กองหน้าต้องยิงลูกบอลให้ตรงจุดซึ่งลูกบอลก็จะออกมาจากทิศทางที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นการยิงด้วยเท้าหรือการพยายามทำประตูด้วยศีรษะผมมั่นใจนะครับว่าเมื่อมีห้องนี้สร้างเสร็จนักกีฬาของทีมชาติไทยเนี่ยก็จะมีศักยภาพพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะตุ๊กก็บอกว่าถ้าห้องนี้มันเสร็จจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันจะยกระดับกองหน้าชุดหนึ่งชุดสองชุดสามมันจะพัฒนากันไปเป็นอย่างระบบซึ่งแน่นอนแหละครับว่าขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะครับไม่สามารถที่จะแบบโอ้โหเสกปุ๊บติดปั๊บเข้าซ้อมปุ๊บเก่งปั๊บเป็น time machine มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่แน่นอนล่ะครับในระยะเวลาสักปีสองปีเนี่ยยกระดับแน่ในการพัฒนากองหน้านะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยส่งรุ่นสู่รุ่นนะครับเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยกองหน้าไทยจะสามารถเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นได้แน่นอนนั่นเองนะครับพอตุ๊กก็บอกอย่างนี้แต่ว่าถ้าปีเดียวที่ใครบอกว่าทำเข้าห้องนี้เก่งปีเดียวเนี่ยโอ้โหอันนั้นอาจจะเกินไปหน่อยครับก็ต้องบอกกันนะครับหลังจากที่มีการประกาศยกเลิกออกไปเนี่ยนะครับในโปรแกรมการแข่งขันต้องบอกว่าโอ้โหในย่านอาเซียนนี่ข่าวนี้โด่งดังเลยนะครับนั่นก็คือ Daikin Thailand Champion Cup นะฮะทางฟุตบอลอาเซียนนี่เขาก็เอาไปลงนะข้อความคอมเมนต์ต่างๆนี่โอ้โหหลั่งไหลมาพรั่งพรูเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็รายงานข่าวตามปกติเนี่ยแหละครับบอกว่ารายการนะครับศึกแชมป์ชนแชมป์บุรีรัมย์นะครับแชมป์นะฮะแล้วก็ เอฟ เอ Cup Champion Bangkok United เนี่ยนะครับเกมนี้ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยยกเลิกการจัดการแข่งขันในแมตช์นี้ซึ่งเขาก็ยังรายงานอีกว่าไม่ได้ให้เหตุผลนะครับในการยกเลิกครั้งนี้โอ้โหคอมเมนต์อาเซียนก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีคำถามมากมายมันไม่พร้อมทำไมไม่เอาทีมอื่นก็มีการพูดถึงก็ถือว่าเป็นในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในย่านอาเซียนที่มีข่าวนี้ออกไปนะครับเพราะว่าก็จะทำให้มองว่าลีกของเราเนี่ยเรื่องของมาตรฐานเรื่องของการจัดการแข่งขันเนี่ยมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีทางพี่บีบางปะกงเนี่ยก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับและหลายๆแฟนเพจเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงนะครับว่าถ้าหากว่าทั้งสองทีมยักษ์ใหญ่ของบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์เองก็ดีหรือว่าแบงคอกเองก็ดีเนี่ยถ้าหากว่าไม่สามารถมาได้จริงๆแล้วเนี่ยทีมอื่นไหมล่ะนะครับคือต้องบอกว่าอย่างนี้หลังจากที่พี่บีโพสต์เนี่ยมึนยังมึนไม่หายกับการตัดสินใจของผู้บริหารสมาคมลูกหนังไทยยุคมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำที่ปล่อยจอยให้ผู้ดูแลสิทธิประโยชน์นะครับมีอำนาจเหนือกว่าจนถึงขั้นสั่งยกเลิกฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพซึ่งเป็นประเพณีนะครับแชมป์ชนแชมป์ที่เขาจัดกันทั่วโลกมาอย่างยาวนานเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่แต่ของเรากลับจะไม่ยอมจัดกันหน้าตาเฉยแถมไม่แจ้งเหตุผลด้วยว่าเป็นเพราะเหตุผลกลใดกันแน่ ถ้าเพราะไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุนสมาคมก็ควรจัดเตะเองเลยหมดเรื่องหมดราวเพื่อคงภาพลักษณ์และ traditional อันดีของฟุตบอลลีกเอาไว้หรือถ้าคู่ฟาดแข้งทีมไหนไม่พร้อมก็เลื่อนทีมรองอื่นๆขึ้นมาเตะแทนอย่างการท่าเรือ บี จี หรือเมืองทองก็น่าจะทำได้ซะยังดีกว่านะยกเลิกมันดื้อๆอย่างนี้ซึ่งดูแล้วมันพิกลเกินไปเอาเป็นว่าผมว่ายังหวังให้มาดามแป้งและทีมงานสภากรรมการรวมถึงบริษัทไทยลีกทบทวนเรื่องนี้กันใหม่อย่าปล่อยให้อะไรอะไรมันออกทะเลตั้งแต่เริ่มออกสตาร์ทไปมากกว่านี้เลยสาธุมันก็เป็นด้วยประการอัญชนีนั่นแหละครับนะฮะอันนี้ก็เป็นพี่บีโพสต์เอาไว้ก็แต่ว่าจริงๆแล้วก็มีคนเห็นด้วยกับอันนี้เหมือนกันนะว่าไม่อยากให้อยู่ๆยกเลิกไปนะครับแต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับสมาคมว่าเขาจะจัดการอย่างไรนั่นเองจะมีการทบทวนใหม่หรือก็เดินตามทางนี้ก็แล้วแต่นะฮะส่วนทางด้านของสื่ออาเซียนไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของการเรายกเลิก cancel อย่างเดียวนะเออเขายังชื่นชมนะครับเรื่องของ วี เอ อาร์ อันนี้คนก็สนับสนุนมากๆเลยบอกว่า วี เอ อาร์ Crosshair ทรี ดี นะครับก็จะนำมาใช้ในไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าจะเพิ่มการทำงานของกล้องเพิ่มอีกสี่ตัวรวมจาก สิบสอง เป็น สิบหก ตัวก็จะนำไปถูกใช้งานเพื่อ support นะครับเทคโนโลยี สาม ดี แบบเฟรมนะฮะแล้วจะได้มีการที่ตัดสินนะครับอย่างเที่ยงตรงตรงไปตรงมานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องบอกกันนะครับว่าขึ้นอยู่กับผู้ตัดสินนั่นแหละที่จะมองรูปแบบแบบไหนอย่างไรนะครับในการตัดสินแต่ว่าเอาเข้ามาตรงนี้เนี่ยถือว่ายกระดับได้เยอะคอมมงคอมเมนต์ของต่างชาติก็ถือว่าชื่นชมกันมากๆเลยสำหรับไทยลีกนะครับส่วนทีมชาติไทยนะครับถ้าพูดถึงทีมชาติไทยนิดนึงดีกว่านะครับล่าสุดเหมือนมีรายงานออกมาจากพี่บับเบิ้ลนะบอกว่าไม่น่านะครับที่ทีมปานามาจะมาเตะกับทีมชาติไทยในฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนนี้แล้วเพราะว่าอะไรครับเงื่อนไขไม่ลงตัวปานามาขอบายไม่มาดีกว่าคือตามข้อมูลระบุว่าปานามาทีมอันดับ สี่สิบห้า ของโลกต้องการมาเมืองไทยเพื่อเตะสองนัดนะครับแต่ฝั่งไทยก็ไม่โอเคไงจะเตะสองนัดได้ยังไงล่ะเพราะนัดที่สองเรา confirm กับเวียดนามไปแล้วเป็นเกมอุ่นเครื่องนัดที่สองนะฮะซึ่งเราก็ confirm ไปไปเยือนแล้วนะครับดังนั้นปานามาจึงน่าจะพลาดการมาเยือนไทยอีกครั้งค่อนข้างแน่หลังจากเมื่อปี สองพันยี่สิบ มีการเซ็นสัญญามาเตะฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติไทยแล้วแต่ติดปัญหาเรื่องโควิดก็เลยไม่มาซะเลยนะครับตอนนั้นนะครับส่วนทีมใดจะมาเป็นคู่รับแข้งของช้างศึกอีกทีมก็ต้องรอสมาคมฟุตบอลดีลให้เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะประกาศยืนยันออกมาทีเดียวเลยนั่นเองนะครับส่วนผู้ตัดสินไทยเนี่ยนะครับมาติดตามเรื่องผู้ตัดสินไทยนะครับเป่าโค้ชศิวกรภูดมนะครับผู้ตัดสินฟีฟ่าอีลิทมีกำหนดเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับเพื่อทำหน้าที่กีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสอ่ะก็ต้องบอกว่านี่คือผู้ตัดสินมือดีมือหนึ่งของไทยที่จะเข้าร่วมนะครับในมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาตินะครับแล้วก็แน่นอนล่ะครับทางเปาโค้ชเนี่ยก็จะไปทำหน้าที่ในแต่ละเกมการแข่งขันซึ่งเขาจะมีการแจ้งล่วงหน้าสองวันก่อนเกมจะเริ่มขึ้นนะครับคาดว่าคงจะทำหน้าที่ วี เอ อาร์ ในห้องผู้ตัดสินนั่นเองนะครับผู้ตัดสินไทยที่เคยไปทำหน้าที่ในกีฬาโอลิมปิกเนี่ยมีมาแล้วนะครับสองท่านก็คือคุณวันชัยสุวารีนะครับในการแข่งขันโอลิมปิกที่เม็กซิโกปีหกแปดโหนานและก็เปาอั๋นพิรมอั๋นประเสริฐนะครับก็ตอนนั้นก็ปีเก้าหกนั่นเองนะครับส่วนกฎและกติกาที่บอกว่าจะมาอัปเดตกันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าด้วยความที่ฟุตบอลเนี่ยพัฒนาไปต่อเนื่องเขาปรับกันทุกปีอยู่แล้วนะครับกฎมีอะไรบ้างที่ปรับมาใหม่เนี่ยเอามาหลายๆข้อให้ได้ติดตามนะครับก็จาก ไอ เอฟ เอ บี นะครับต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนและได้รับการอนุมัติแล้วนะครับหนึ่งก็คือกฎในสนามนะลีกที่มีการนำเทคโนโลยี goal line เข้ามาใช้ต่อไปนี้ถ้าลูกบอลข้ามเส้นไปแล้วทั้งใบจะมีการแจ้งเตือนไปที่นาฬิกาของผู้ตัดสินที่หนึ่งและหูฟังของผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ จากเดิมจะแจ้งเฉพาะผู้ตัดสินที่หนึ่งเท่านั้นก็คือจะแจ้งหมดเลยนะครับ กฎเกี่ยวกับนักเตะนะครับอนุญาตให้เปลี่ยนตัวแบบฉุกเฉินไม่นับรวมโควต้าเปลี่ยนตัวต่อเกมในกรณีมีนักเตะกระทบกระเทือนที่ศีรษะกัปตันทีมต้องสวมปลอกแขนที่ผู้ตัดสินสามารถสังเกตเห็นได้ชัดนะครับกฎเกี่ยวกับอุปกรณ์นักเตะนะครับนักเตะต้องใส่สนับแข้งไว้ใต้ถุงเท้าส่วนวัสดุกับขนาดของสนับแข้งไม่ไม่ได้บังคับนะเล็กได้เล็กได้จะจิ๋วแค่ไหนก็ได้ระบุเพียงว่าให้นักเตะรับผิดชอบกับการเลือกวัสดุและขนาดสนับแข้งอย่างเหมาะสม อนุโลมให้ผู้รักษาประตูใส่ถุงมือที่ทำจากวัสดุอะไรก็ได้แต่มีข้อแม้ว่าต้องมีคุณสมบัตินะครับ นุ่มนะครับส่วนกางเกงขายาวจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับกฎเกี่ยวกับการฟาวล์แล้วก็พฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ยการทำแฮนด์บอลไม่เจตนาในเขตโทษ และเสียจุดโทษจากเดิมที่คนทำเนี่ยจะโดนใบเหลืองต่อไปนี้ไม่โดนแล้วนะฮะแล้วก็แฮนด์บอลโดยไม่เจตนาขณะที่ลูกกำลังจะเข้าประตูจากเดิมคือใบแดงตอนนี้ลดมาเหลืองก็ลดลงไปเรื่อยๆ กะอากฎลูกจุดโทษคือคนยิงไม่จำเป็นต้องตั้งลูกบอลใบทั้งใบบนจุดโทษอีกต่อไปขอแค่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของลูกบอลแตะโดนวงกลมจุดโทษก็พอนะครับเออโอ้โหอันนี้ก็จะแตะไปข้างหน้าได้เยอะเลยนะวางไปข้างหน้าการขยับตัวเข้าเขตโทษก่อนของผู้เล่นฝ่ายรุกจะถูกนำมาพิจารณาก็ต่อเมื่อมีส่วนโดยตรงกับการเล่นเท่านั้นนะครับอ่ะนี่ก็คือภาพรวมอัปเดตทุกอย่างนะครับสำหรับตอนนี้นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับแตงโมขายบ้านทาวน์พลัสเกษตรนวมินทร์สามชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำสองที่จอดรถแอร์และ built-in เฟอร์นิเจอร์ฟรีทั้งหลังแถมฟรีโซล่าเซลล์ประหยัดไฟ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนสนใจติดต่อ at ที เอ็ม score โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า ห้า หก สาม ห้า ครับ